สวัสดีค่ะ พบกันกับ Nuji Farm อีกคลิปหนึ่งค่ะ คลิปนี้จะมาบอกเคล็ดลับในการให้อาหารปลาในหน้าหนาวค่ะ ว่าควรให้ในช่วงเวลาใดเหมาะสมที่สุดค่ะ ก่อนอื่นมาพูดถึงว่า ปลาหน้าหนาวนี่ค่ะ เพิ่นจะมีการกินอาหารที่ช้าลงค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะ ในการให้อาหารเพิ่นคือช่วงเวลาที่มีแดดค่ะ ให้สังเกตเบิ่งว่าถ้ามีแดดออกมานี่ค่ะ ควรจะเคาะเอิ้นเพิ่นมากินอาหารได้แล้วค่ะ ส่วนมากในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง 3 โมง 4 โมงเช้า 4 โมงกว่าๆ นี่แหละค่ะ จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับ Nuji Farm แล้ว เฮาจะให้กันในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ และถ้าผู้ใดจะเอาไปใช้นำกะบ่หวงเด้อค่ะ ลองเบิ่งค่ะ เพราะว่าอากาศที่เย็นเพิ่นจะกินอาหารน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงมีแดดเหมาะสมที่สุดค่ะ